การลงโทษของคลิปนี้จะเหมือนกับคลิปที่แล้ว ถ้าเราหนีไม่ทันภายใน 1 ชั่วโมงก็เตรียมตัวโดนผีหลอกอีกครั้งได้เลย และคลิปนี้เราก็มากันแค่ 3 คนครับ คือคลิปเนี้ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ค่อนข้างหลายอย่างหลายชนิด แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการ speedrun ก็คือการปลอมตัวไปเซตมันเด
เลย ไม่โดนเอาไปคนละหมัด
เอามันเอามัน
เอาอะไรหนึ่งชุดหยิบไปข้างบนมีตอรอคนหนึ่งครับตำรวจ <laughs> มาช่วยพี่หน่อยสิ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่มุมเลยอยู่มุมขวามุมขวามุมขวานี่เลยนี่นี่นี่หัวทองอ่ะมันทะลุไม่ได้
เดิน
ใครอ่ะ ผมนั่งกับที่แล้วครับ
เลือดน้อยอะเลือดน้อยอ่ะ
เลือดน้อยเหรอเลือดน้อยเอานี่ไปเอานี่ไปเลือดน้อยเลือดน้อย เอาไปอ่าน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเยอะ
สุดเพลง อาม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 โอ้เจ็บจะตายแล้ว
ใครก็ได้ พี่เอาไม้จิ้มจิ้มตามัน
โอ้มีอะไรบ้างอ่ะ
เต่าเจหนึ่งอัน
เฮ้ยเอามาเฮ้ยถ้าเกิดเราตีแล้วเราควบคุมเครื่องเองอ่ะ
ลองไหม
เฮ้ยลองหน้าลองนะ
เอาตัวนี้ก่อนไหมเดี๋ยวแม่งเข้าไปเสริม
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ชิบหายแล้ว
มาแล้วชุดกูไปแล้ว
ไหนเดี๋ยวกูไปหาอันนี้ใครเนี่ย เอาไอ้ชิบอดเลยกูนึกว่าเพื่อนเอาเฮ้ย
จ่าเห็นไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยพี่
ว้า
พี่อยู่ไหนกัน
อยู่ในตู้
พี่จนมุม เฮ้อ
หยุดไหมนี่หยุดมาชุดดิ
หนีไม่โดนเห็นอีกแล้ว
คนต่างมีชุด
ที่ไม่เหมือนกัน
เราต้องเนียนๆอาร์มซีมึงไม่มี
กันต้องหายุทธเราต้องหาให้อาร์มไปหาน้ำยาขวดสีเหลืองกันดีกว่าปะแล้วมาทำชุดพยาบาลแบบกูน่าจะง่ายกว่านะ
นี่อาร์ซีมาตีแม่งดีกว่า
ได้กำลังปรับไปกำลังกลับไป
นี่ตัวเดียว
อุ้ย
เอ้า
พี่กูตายอีกแล้ว
บอกไว้ยุทธบอกไว้นะ
จะหมดแล้วแรงจะหมดแล้ว มาแล้ว
อ้า
อุ้ยเนี่ย
เอาหยุดเอาใจกี่รอบแล้ว ขอฮิวเลือดหน่อย ไม่มีเลือดแล้ว
หมอ
หมอ
คานไปนอนเอง เอาหมอ หมอทำหน้าที่ดิ ไม่ใช่นอนเอง เดี๋ยวเราจะแบบเข้าไปตีในเครื่องบินเลยนะลองดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่า
ในเครื่องบินในที่คุมไม่เยี่ยมในที่เครื่องบิน
เดี๋ยวที่คุมดิ มี3ตัวทำไงดีรอดทีละตัวปะ
หรือทีละคนกูเลือดเต็มอ่ะ
เอาใกล้ๆอ่ะ
เจอตัวไหม กูใจเย็น รอมา
อุ้ยเชี่ยสองตัวยังไงดีเราจะตี2ตัวนั้นก่อนหรือเปล่าหรืออะไร
สองตัวเลยปะล่ะ
เฮ้ย
โดนตามเพียบเลยอ่ะ
จะมีเยอะกว่าเดิมนะกูนั่งรอ อุ้ยชิบหายโดน
เอ้ยเห็นกูทำ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไรเรา
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
กูอยู่ข้างบนที่เดิมเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
นี่ไอ้เหี้ยนั่นมองกูอยู่
เฮีย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เห็นกูไม่ต้องเห็นกู
ยังไงอะเราจะวนมันอย่างนี้ ทำอะไรสักอย่าง
คนละทีเอาชุดมาด้วยปะสำรองไว้แล้วสามตัวนี้เอาไงอะ
เอาตัวริมประตูก่อน
เราทีละตัวเดินวนแบบเมื่อกี้นะมา เดินวนเดินวน มาตามใคร ดาซี
เอา
ดาซีพ่อมึงดิ ไม่
เฮ้ยมันได้ผล
เอามาเอามาเอามา
นี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตามมาเอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวเอามากลับมาสวนสวนเดี๋ยว
ไม่อะพี่
เออมาอีกตัวนึงยึดอีกตัวนึง
นี่เอ้ยเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย
เอา
อีกทีเดียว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 
เออทีเดียว
เฮ้ยมันมามันมามีตัวมา third party third party ตัวนี้
อุ้ย โอ้ยตาย
เอา
โอ้
5 hours later.
นี่ตีหลังตีหลัง
ทำอะไรเพื่อนกู
เฮ้ย
ไอ้อีกสองทีอะ
ตัวหนึ่งกำลังมาเร็ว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 
ไม่เห็นกูทีเดียวอีกทีเดียวทีเดียว
เร็วเร็ว
เออ
ล่วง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  ตีหลังมันตีหลังมันมันตามกูอยู่
เออไปเอาตัวมา
ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ไม่มาไปเอามาดิ
มึงตีมันโดนดิเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นออก
ไปตามไปเออ
ตาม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 
ฝั่งนู้น ตี
อุ้ยตัวอีกตัวอีกตัว
ตี เชี่ยเยอะจังวะ
หยุดดัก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 
อาซี วิ่งให้ทันวิ่งให้ทัน
ไอ้เหี้ย เอาไม่โดน
ไม่ ได้
เอาดิเอาดิ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เดี๋ยวไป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 กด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 
เร็ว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  เร็ว
เหี้ยทำไม หาจังวะเหี้ย ยิ่งมาเป็นหนังอินเดียเลย
ลงจอดเลย
ถอดเสื้อผ้า
เฮ้ย เฮ้ย ถอดทำไมอ่ะ